สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดกาญจนบุรี นางคิรากร นาคเอี่ยม นางสาวสุพรรณิกา จันจิรานุวัฒน์ เจ้าพนักงานป้องกันการทุจริตชำนาญการ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตประจำจังหวัดกาญจนบุรี ปปช.ภาค 7 นายอัครเดชสายสวาท นายอเนกชีชนะ นายพนมมีช้าง นางปณิดาโตวงศ์ นายอิศญพงศ์เข็มทองประธานชมรมสตรองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดกาญจนบุรี เข้าตรวจลงพื้นที่ ตามโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหาการทุจริตวันที่ 18 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ประกอบไปด้วย 2 อำเภอ คืออำเภอห้วยกระเจา และอำเภอพนมทวน สำหรับในพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลวังไผ่ เทศบาลห้วยกระเจา เทศบาลสระลงเรือ และองค์การบริหารส่วนตำบลดอนแสลบ ซึ่งติดตามโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว และอยู่ในระหว่างการดำเนินการ และโครงการแอสฟัลติก ยางพาราดำเนินการ ของพื้นที่อำเภอห้วยกระเจา หลังจากนั้นวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 ได้ลงพื้นที่อำเภอพนมทวน ซึ่งประกอบไปด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลพังตุ และองค์การบริหารส่วนตำบลหนองโลง และต่อด้วยเทศบาลหนองสาหร่าย ซึ่งไปตรวจดูโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่ได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว และอยู่ในระหว่างดำเนินการ และต่อด้วยโครงการแอสฟัลติก ซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นแล้ว ซึ่งในการติดตามโครงการดังกล่าวนี้ ได้รับความร่วมมือจากเจ้าของพื้นที่อำเภอห้วยกระเจาและอำเภอพนมทวนเป็นอย่างดี